ท่านผู้ชมครับต่อเนื่องจากวันพุธในสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ทางรายการทิ้งท้ายไว้ถึงกิจกรรมและเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจของวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนั้นนะครับสัปดาห์นี้ทางรายการก็เลยไปเสาะแสวงหาข้อมูลดีๆที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมที่ชื่นชอบและนิยมการเดินทางไปทำบุญไหว้พระขอพรนะครับ โดยปกติแล้วการสร้างพระสำหรับบูชาหรือสร้างพระประธานนั้นนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่านิยมที่จะสร้างหรือว่าหล่อพระด้วยทองนะครับแต่ยังมีวัตถุดิบอีกหนึ่งประเภทที่สามารถนำมาหล่อหลอมแล้วสร้างเป็นพระพุทธรูปได้นั่นก็คือเงินนั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญนะครับการหล่อพระด้วยเนื้อเงินนั้นทำได้ยากมากๆนะครับแต่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นบุญสำหรับพี่น้องชาวไทยและชาวพุทธทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับที่ทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมสามารถทำได้สำเร็จด้วยการหล่อองค์พระยูไลไภสัชยคุรุพุทธเจ้าหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพระพุทธเจ้าหมอยานั้นโดยหล่อขึ้นมาด้วยเนื้อเงินยวงกว่าครึ่งตันขนาดหน้าตักกว้างหนึ่งร้อยสิบสองนิ้วสูงถึงห้าเมตรเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญเมื่อแกะแบบหล่อออกมาแล้วปรากฏว่าองค์พระแทบจะไม่มีความเสียหายใดๆเลยนะครับและที่พิเศษไปกว่านั้นพระอาจารย์พิสิทธิ์เทียนเบ้าท่านเจ้าอาวาสใช้เวลารวบรวมปัจจัยในการสร้างเพียงหนึ่งปีเท่านั้นถือได้ว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์สองชั้นเลยทีเดียวครับปัจจุบันนะครับพระประธานองค์นี้เรียกได้ว่าเป็นที่พึ่งทางใจของบรรดาสานุศิษย์ทั่วไปเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มักจะมากราบไหว้ขอพรสวดมนต์อธิษฐานจิตเพื่อสุขภาพให้ได้พบหมอดียาดีพบหมอเทวดายาทิพย์ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสุดท้ายอาการป่วยต่างๆก็ทุเลาเบาบางลงจึงทำให้มีผู้คนแวะเวียนมากราบไหว้อธิษฐานจิตขอพรเพื่อสุขภาพกันตลอดทั้งปีเลยทีเดียวครับ